สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Destiny Girl กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งก็ห่างหายกันไปนานกับเกมนี้อีกแล้วนะครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่งได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาแล้วก็ตู้ตัวละคร rerun นะครับตู้ตัวละคร rerun ที่ผมอยากจะมาเปิดที่สุดเลยนั่นคือทาเกนากะ ฮัมเบนั่นเองนะครับผมและที่สุดเธอก็ rerun มาให้ผมเปิดแล้วนะครับอ่ะ แต่ก่อนอื่นเลย เราจะมาอธิบายกันก่อนนะครับผมว่าอีเวนต์ใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม อีเวนต์ใหม่นะครับมันจะมีให้ต่อจิ๊กซอว์การแข่งอาหารนะครับแล้วก็มีราคาลดราคาซึ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม แล้วก็การใช้สะสมนี่ก็คือเป็นการใช้เพชรแล้วก็จะได้ของตามนั้นนะครับแล้วก็เติมเงินรายวันก็ได้ของตามจำนวนเงินที่เติมไปนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนจิ๊กซอว์สามารถหาค่าต่อจะหาอันนี้ได้ยังไงก็คือทำ quest ประจำวันนั่นแหละถึงจะได้มานะครับผมก็เอาแต้มไอ้พวกนี้เนี่ยไปต่อจิ๊กซอว์นะครับผม ผมแนะนำให้ต่อจิ๊กซอว์ให้หมดก่อนนะแล้วค่อยมาทำการแข่งอาหารนะครับผมอ่ะ แล้วก็มี skin ใหม่สองตัวละครที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับผม นั่นคือ skin ของอาเทจิมิซึอิเดะนะครับผมกับฮัวโตก็เป็น skin เติมและราคาแม่งอย่างแพงหกร้อยบาท <laughs> อะไรนะ หกร้อยบาทเลยอย่างนั้นเหรอ ฮัวโตครับ skin สวยไหมเรามาดู art กันดีกว่านะ
サポートは任せてちょうだい。
เผื่อใครอยากคิดเผื่อใครคิดไงว่าแบบเติมดีไหมอะไรอย่างงี้นะครับผม อันนี้ปะ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ ก็เป็นก็ดูสวยงามนะมีดอกซากุระมานะครับผมก็แบบนะ อืม ก็ไม่ได้แย่ต่อไปอาเทจิมิซึฮิเดะ มีผมมีปะวะผมมีตัวละครเธอปะ อาเทจิมิซึฮิเดะ อ๋อตัวนี้เหรอโอ้ตัวนี้เหรอเนี่ย
人間は面白いの。人間、人間は。
Damn โอ้ของดีผมบอกเลยนะ skin ฮัวโตะอะเน้นความน่ารักสดใสส่วนอาเทจิเนี่ย ไม่ต้องพูดพร่ำอะไรทั้งนั้นไม่ต้องพูดเลย ไม่พูดอะไม่พูดดีกว่าเออไม่พูดดีกว่านะครับผมเนี่ยผม <laughs> แล้วก็นั่นแหละแล้วก็มีจะมีโปรโมชั่นเติมเกมนะครับว่าเติมได้เติมจำนวนนี้ได้อะไรบ้างนะครับผมอ่ะ แล้วก็มีจานโปรใช้เพชรอีกใช้เพชรเยอะได้อุปกรณ์แดงเพิ่มอีกนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้กับอีเวนท์ที่เพิ่มเข้ามานะครับผม แหมแต่ main course ของเราในวันนี้เนี่ยก็คือเปิด ฮัมเบนะครับผม ฮัมเบต้องเอาให้ได้สามดาวผมบอกเลยนะว่าต้องมี แล้วก็มี login รายวันนะครับผมผมเปลี่ยนหน้าก่อนเดี๋ยวโดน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 คลิปติดเหลืองติดเหลืองนี่กูเชี่ยเลยกูแบบแบบตาแดงนะครับแค่คลิปติดเหลืองในเกมผมบอกเลยนะไม่เคยอัดเกมไหนแล้วแบบอันตรายเท่าเกมนี้มาก่อนอะคือแบบแม่งติดเหลืองง่ายมากเกมนี้นะครับผมโอเคมา เราก็จะมาเปิด ฮัมเบกันต่อนะครับผมให้ได้สามดาวนะครับซึ่งแน่นอน แปดสิบโลได้สองตัวแน่นอนการันตี ดังนั้นผมก็จะมีโอกาสได้สามดาวแน่ๆอยู่แล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะออกเร็วหรือออกช้าก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับผม อ่ะก่อนอื่นเลย กาชาปองนะครับ มา เออโห ไม่เอาดี เกลือ เมื่อกี้เกลือมากเลยอะ โอ้โห ไม่ต่างกันเกลือเหมือนกันนะฮะ มาห้องดาราศาสตร์ ผมตอนนี้เหรอ อยากได้ใครสุด เอ้ยเดี๋ยวเอาเปลี่ยนก่อนแล้วกัน อ่า ตอนเนี้ยคือ อยากเอาไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวก่อน เพราะว่าจะทำหนึ่งดาว ให้มัน buff skill แรกได้แรงขึ้น เอ้ยไม่ใช่ skill แรกสิ buff passive ให้มันดีขึ้นนิดนึงอ่ะ ก็แค่นั้นแหละ อ่ะสอง multi นะครับผมกับตัวนี้นะ โห เกลือว่ะ โอ้โห รู้เรื่อง โอเค ต่อไปนะครับ ตู้ต่อไป อ่ะ ตู้น้ำ เอามาเปิดกันต่อ โอ้โห แต่ละอย่าง วันนี้กูเกลือ Destiny เหรอเนี่ย ถามจริง อ่ะ ต่อไปตู้ friendship นะครับ โอ้โห ทองยังไม่แตก โอ้โห อ่ะ ต่อไปตู้รายวันนะครับผม ก็จะเอาฮันเนบาลกับออตาเวนเหมือนเดิมนะ เอามาว่ะ เออ สวย ต่อไปออกตาเวียน สวย ใช่เปล่า เอา กลายเป็นนี่เฉยเลย โอดะโนบุนากะ โอ้ออกตาเวียนแม่งไม่ออกเลยเว้ย โอ้โห เอ่อขอโทษนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามาเฉยเลยแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับผม โอเค เรามาต่อกับออกตาเวียนกันต่อนะครับผม เรียบร้อย yes ไป โอเค และแน่นอนนะครับผม main course ของเรา นั่นคือทาเกนากะ ฮัมเบนั่นเอง ก็หวังว่าเธอจะออกให้ผมนะครับผม แปดสิบ โลขอสามตัวได้ปะเพราะปกติอะแปดสิบ โลคือได้แค่สองตัวนะครับผม ถ้าผมได้เปิด แปดสิบ โลได้สามตัวเลยนี่คือโคตรคุ้มเลยนะ โอเค multi ได้กันเลยดีกว่านะครับผม ไป เรียบร้อยอ๋อ ฮัมเบเล่นผมเรียบร้อยนะครับอ่ะต่อสองต่อ มาแล้วหนึ่งตัวฮัมเบแน่นอนนะครับ ปรับ อ่ะ อีกสองตัวนะฮัมเบ โหแปดสิบโลนี้กูจะได้สามตัวจริงปะเนี่ย ดูท่าทางมันจะมันจะเป็นไปไม่ได้อ่ะ มันโอกาสยากอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห ชิบหายแล้วห้าสิบละปาไปห้าสิบกูยังไม่ได้ตัวที่สองเลย <laughs> โอ้โห โอ้ยแปดสิบจริงว่ะแม่ง เฮ้ย ยังไม่ออก เดี๋ยว เรียบร้อย ต่อไปคือขั้นเกลือแล้วนะตอนนี้คือเกลือแล้วนะครับผม โหฮัมเบ ล่อตัว ตัวค่าตัวแพงจังอะ เออ ใช่ไหม เอ้า เออ อย่าหลุดแล้ว เมื่อกี้หลุดนี่คือ เมื่อกี้คืออะไรวะหลุดอะ เออ เรียบร้อยนะครับ ครบแล้วนะฮัมเบ เฮ้ย เปิดไปเท่าไหร่วะเนี่ยร้อยสิบโล โอ้โหร้อยสิบโล ถามจริงคุณพระช่วย เปิดอีกสิบโลได้ของ โอ้โห โอ้โห เอาไงดี อีกสิบสิบโลไหม แม่งเอ้ย ยังไงดีนี้ มันก็ได้ของเยอะอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ อ่ะรับของก่อนแล้วกัน แล้วก็โปรใช้เพชรใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ย อ่า จิ๊กซอว์ อ่ะ อุปกรณ์แดง ปรับ กำไรนะครับผม กำไรมืดด้วย มาฮัมเบของเรานะครับ สามดาวแล้วนะครับผม ผมก็จะบอกได้เลยว่าเธอจะเก่งมากๆเลย
さあ、戦術を立てる。
โอเค
はじ
เลื่อนขั้น ดูดิ คือตอนต้นเกมนะน้ำเขียวกับเงินอะหาอย่างยาก
成長した私を見れば。
พอมาตอนนี้คือแบบอย่างง่าย แล้วดูหินคริสตัลศักยภาพของผมดิ หกหมื่น คือแบบอะไรครับเนี่ย
成長した私を見れば、家族の。
เปลี่ยนภาพเลยแล้วกันอ่ะ
これは本当に体にいいのでしょう。
แล้วก็อัพอันนี้เลยเพราะว่าจำเป็นต้องใช้นะ ผมบอกให้เลย ผมกะว่าจะทำฮัมเบเป็นตัวที่สองที่จะทำอาวุธสามสิบนะครับผม กะจะทำขึ้นอาวุธสามสิบเลย แล้วก็ตัวธาตุไฟเมื่อกี้อยู่ไหนวะ แม่ง ได้มาแบบอะไรวะน่ะ อ่า ฮานิบาลครับ อ่า ได้ อ่า
楽しく生きられない。
สวย ห้าดาวแล้ว ฮานิบาลอีกสามตัวเท่านั้นนะครับ อีกสามตัว
私にとって。
ย้ำอีกครั้งนะครับ อีกสามตัวก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฮานิบาล โอเค เอ่อ เมื่อกี้ตัวธาตุไฟอยู่ไหนวะ ที่ได้มา จำชื่อไม่ได้อะ แลนสล็อต เออ นี่ไง มา
この件はあなたの意思を。でも、
ไป หลุดได้เฉยเลย แลนสล็อตอะไรวะเนี่ย
なんだ。
<laughs> แล้วก็ต่อไปนะครับผม เสร็จเกลือทั้งหมด เราจะมาเปิด เอส อาร์ กันทั้งหมดเลยดีกว่านะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง โอ้ ยังมีเศษในนี้อยู่ตอนเนี้ย อ่ะ เปลี่ยนเป็นเศษทอง มา สามตัวออกอะไรบ้าง ขอหน่อย ดีๆ โอ้โห มินาโมโตะ อืม อืม เฮ้ย แต่แอรินได้ แอรินได้ ได้ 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 ได้แค่ตัวเดียวนะ <laughs> ใช้งานได้แค่ตัวเดียว ที่เหลือคือแบบเฉยๆนะครับ ไม่ มันไม่โอเคอะตัวที่เหลือเลย แอรินนะครับ อ่ะ
この盾も鎧も。あなた、
เดี๋ยวผมต้องปั้นด้วยนะครับ เพราะมันเป็นตัวละครแท้งธาตุดินที่ซับเกาะเพื่อนได้ดีมาก
体の
แล้วก็น่าจะหมดแล้วเนาะ เอ้ย เมื่อกี้
この服は自分。
อ๋อเฮเลน ลงหอคอยมายังไม่ได้อัพเลยลืม
もっと頑張っ、これからはもっエルフ。
โอ้ อาร์ตสวยนะเมื่อกี้
これからはもっと頑張って戦います。
เดี๋ยวเฮเลนผมก็น่าจะเป็นตัวละครที่ทำขึ้นหกดาวเหมือนฮัวโตะแน่เลย โอเค เรียบร้อยครบนะครับ โอ้ บวกอีกสองแสน ค่าพลังแม่งบวกเบิ่มๆอ่ะ บวกเยอะเกินบางที อ่ะ เอากล่องเลือดแสงมืดเลยเหรอ โอ้ คุ้ม อ่า เก็บไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยเลือกนะครับ ก็อย่าลืมมาทำอีเวนต์นี้ด้วยนะ เพราะว่าสำหรับใครที่ยังทำไม่ทันนะครับผม เอ้ย ยังทำไม่ครบสิ เอ่อ ค่า active เออ ค่า active ทำไมภาพมันซ้อนกับดาวินชีวะ What? ภาพซ้อนกับดาวินชีเฉยเลย อ่า แลกเศษ อันนี้มาเลย ระดับสูง Max อ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นติ่งฮัวโตก็ซื้อ skin เธอได้นะครับ เพราะเธอน่ารักมาก แล้วก็ใครเป็นติ่งของอาเทจิก็ซื้อได้เลยนะครับผม เพราะว่าเธอเบิ่มๆมากๆเลย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดี <laughs> ก็มีแต่อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ
私にとって
อืม อ่า ฮัมเบมา เอ้ย ยังไม่พอนี่หว่า
リーダーさん。ねえ、僕ちゃん。
เอ่อ ฮะ โอเค หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมต้องไปอัพหลังจากนี้แล้ว อัพเยอะๆเลย
この服は自分でデザインしたもので、エルフの伝統と
เดี๋ยวก็ไปปั้นเฮเลนเพิ่มด้วย
人間世界のファッションを兼ね備えて。
ตัวละครดีธาตุน้ำนะครับผมอย่าลืมปั้นกันนะ อ่า อีเวนต์ ใช่ อีเวนต์ อ่า จิ๊กซอว์ ร้านค้าลดราคาผมแนะนำให้ข้ามนะครับผมไม่ควรสนใจอีเวนต์นี้เลยนะครับ เพราะว่ามันไร้สาระ แล้วก็ใช้เพชรนี่กูจะใช้ต่อดีไหมวะ อีกสัก เออ ดีไหม ได้ได้ของอะ เอ้ยแต่สามเพชรกูไม่มีไอ้เชี่ยเลยกูไม่น่ารีบรับของเลยน่าจะใช้เพชรก่อน โอ้ตายแล้วสามพันเพชร อย่างนี้รู้งี้น่าจะเปิดฮัมเบอีกสักสิบรอบก่อนแล้วค่อยรับตั๋วมาเพราะแม่งใช้ตั๋วก่อนเพชรอีกโอ้ อันนี้เฟลว่ะรู้สึกเรียงลำดับขั้นตอนการทำของผิด เปิดหาเยกาเจลิน่าดีไหม เปิดเอาแค่ศูนย์ดาวไม่ต้องไม่ต้องเยอะเอามาเปิดมาเปิดฟิลเฉยๆได้ป่าวะ ถ้าแค่ศูนย์ดาวมันจะไหวปะ ไม่น่าไหวนะเพราะว่าเป็นศูนย์ดาวอ่ะเออ สามารถให้ผมทำยังไงดีวะก็ซื้อของไปเลยแล้วกันนะ เออซื้อพวกนี้วันละครั้งก็น่าจะได้ของน่าจะใช้สามพันเพชรได้อยู่แหละ สิบวันอ่ะเก้าวันพอเก้าวันเก้าวันน่าจะน่าจะน่าจะได้อยู่นะเก้าวัน เออ อืม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมก็โปร เลยอีกกี่วันนะ อ่ะเก้าวันพอแน่ๆผมบอกเลยว่าน่าจะได้นะครับก็ซื้อตั๋วประจำวันไปเรื่อยๆก็น่าจะได้นี้อยู่โอเค โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับกับฮัมเบสามดาว ตอนนี้ผมคิดว่าจะเก็บเพชรนะรอใครดีวะเออนั่นดิ จะเปิดตัวอะไรต่ออะ <laughs> ยังคิดไม่ออกเลยนะแต่รอดูแล้วกันว่าในอนาคตจะมีตัวละครดีๆเข้ามาในเกมหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ